สะพานมันก็เป็นเส้นโค้งอะครับ เส้นโค้งที่ทอดยาวไปอีกฝั่งหนึ่งเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับลาว เอ่อเป็นประตู สู่ ประเทศเพื่อนบ้านด้วยกันเองอะครับ เราก็ใช้สิ่งนี้แหละครับเป็นตัวสื่อในภาพอะครับกว่าครึ่งชีวิตที่ที่ผมได้เห็นสะพานนี้นะครับสะพานแห่งแรกเนี่ย มันก็ มันก็สร้างอะไรหลาย ๆ อย่างให้กับสองประเทศนะครับทั้งไทยทั้งลาวเองเรื่องเรื่องของการค้าเรื่องของวัฒนธรรมการแลกเปลี่ยนวิถีชีวิต
สะพานนี้ ในความจดจำก็ ขัว ขัวตัวนี้นี่ เวลาเอ่อแต่ก่อนแต่ก่อนคนลาวกับคนไทยเนี่ยก็จะไปมาหาสู่กันอยู่แล้วเนาะ หลังจากที่มีขัวตัวนี้แล้วนี่ อาจจะเฮ็ดให้ความสัมพันธ์นี่มันมัน คือว่ามันใกล้กันหลายขึ้น
สายสัมพันธ์ของผู้คนไทยลาวกระชับใกล้กันมากขึ้น เมื่อมีการสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งแรก เชื่อมจังหวัดหนองคายกับนครหลวงเวียงจันทร์ และเปิดใช้อย่างเป็นทางการวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ยี่สิบ ปีที่เส้นทางสายนี้ช่วยให้คนสองฝั่งข้ามโขงได้สะดวกยิ่งขึ้น พร้อมขบวนรถไฟสายประวัติศาสตร์ ซึ่งตามแผนเดิมตั้งใจให้เป็นอีกทางเลือกเชื่อมอาเซียน หากวันนี้ทำหน้าที่เพียงรถไฟท้องถิ่น ข้ามจากสถานีหนองคายไปยังสถานีท่านาแล้งของลาว ความทรงจำบนเส้นทางสายมิตรภาพ ถูกถ่ายทอดด้วยภาพถ่ายหนองคายเวียงจันทร์ ร้อยสัมพันธ์สองฝั่งโขง มิตรภาพระหว่างเทียมศักดิ์ชาวหนองคาย กับเพชรสมัยช่างภาพชาวลาว เริ่มจากความชื่นชอบในการถ่ายภาพเหมือนกัน บ่อยครั้งที่เพื่อนบ้านใกล้ออกเดินทางถ่ายภาพ ทั้งฝั่งไทยและลาว เพื่อร่วมแข่งขัน และแลกเปลี่ยนมุมมองทางวัฒนธรรม
ความคือกันของของทั้งสองฝั่งเนาะก็คือ ประชาชนของทั้งสองฝั่งนี่แม่น นับถือศาสนาพุทธแล้วก็ อ่าศรัทธาในพระพระพุทธเจ้าแล้วก็ อ่าในวันสำคัญต่างๆในวันวันศีลวันหยังซี้เขาเจ้าก็เข้าวัดเฮ็ดบุญ
ไกลกันเพียงคนละฝั่งโขง เชื่อมโยงด้วยสะพานใหญ่ เป็น ยี่สิบ ปีแห่งสัญลักษณ์ที่แสดงถึงมิตรภาพเพื่อนบ้านสองประเทศที่เชื่อมกันเหนือลำน้ำโขง